สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxFollow Station นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า password ใหม่สำหรับคนที่ใช้ Windows Server สองพันสิบสอง นะครับ ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอันนี้ผมขออนุญาตเข้าไป คีย์ลัดนะครับคุณผู้ชมครับให้เรากดตัวปุ่ม Start นะครับข้างๆ Control เนาะเป็นของ Windows นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับกดค้างไว้เลยนะครับแล้วก็กดตัว R นะครับมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาให้เราพิมพ์คำว่า เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส ที เอส ซี นะครับ เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ ไอ พี ของเรานะครับเพื่อรีโมทเนาะ เข้ามานะครับในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราใช้เวอร์ชันอะไรอยู่นะครับ Windows อะไรนะครับอ๋อจะเป็น Windows อ่า Server สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับผม โอเคนะครับแล้วมันมีขั้นตอนการตั้งค่า password ยังไงนะครับคือเราเปลี่ยนคือเราได้ นี่มาละนะครับเราก็ปิดไปเลยนะครับ มาไปที่ Start เอาไปค้นหาครับไปค้นหาให้เราพิมพ์คำว่า Server นะครับนี่คำว่า Server Manager ครับมา Manager อันแรกเลยนะครับก็คือว่า Server Manager ตัวนี้นะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับ มา ทีนี้เดี๋ยวรอให้มัน ทำการรัน โปรแกรมต่างๆให้มันสำรวจโปรแกรมนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เนาะ อืม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Tool นะฮะเห็นไหม Tool นะครับ เราเราก็ไปที่ ตัว นี้นะฮะ ใครทันไหมไปที่ Tool ฮะแล้วก็ไปที่เมนูตัวนี้นะฮะ Computer นะครับ Manager Management นะครับเห็นไหม เห็นไหมกดปั๊บหนึ่งครั้งนะครับ โอเคทีนี้นะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับจะเป็น รูปแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราไปคลิกที่ อะไรฮะ เอ่อนี่ครับ local นี่ครับ local user and group นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ไปที่ user นะครับ แล้วก็ไปที่ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผม admin administrator นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็ set password นะครับ ตรงนี้แหละฮะ คลิกขวาคลิกปุ๊บนะครับให้เรากดตรงนี้นะ นะฮะ หนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้มัน reset password นะครับ หลังจากที่เรา reset password เรียบร้อยนะครับ เราเนี่ยก็สามารถตั้ง password ได้เลยนะครับ เราใส่ให้มันแบบยาวๆไปเลยครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการ ตั้งค่า password การรีโมทเข้ามาในตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ทีนี้จริงๆผมลองดูนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กับอีกตัวหนึ่งวิธีการเข้านะครับ ตรงนี้ เนี่ยมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มา มา มานาเจียเนี่ยตรงนี้ครับ เออ อ่านไม่ออกเว้ย <laughs> ตรงนี้หรือไม่ก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ ไปที่ driver เอ่อ แล้วก็ น่าจะเป็น option ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่น่าจะเข้าได้เนาะ driver อ๋อ โอเคฮะ ผมคิดว่าน่าจะเข้าได้ทางเดียวมั้งครับ เนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูเลย เออเมื่ออ๋อเมื่อกี้มันเซฟไปแล้วเพราะผมตั้งรหัสเป็นเป็นรหัสรหัสเดิมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สามารถตั้งค่าได้ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ผมก็ยินดีตอบคำถามทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดช้ำ <laughs> กดแชร์ ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมหนุ่มเกรฟฮะ ไปแล้วฮะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ ไปละ